แรกเป็นแรกครับเอาละครับแอบเนอร์ว่าไงให้มาลูกนี้จะแหวกเข้าไปหลุดเข้าไปเรียบร้อย1-0ครับขึ้นนำแล้วครับในตอนนี้จากลูกยิงของดานิโลครับศรีสะเกษขึ้นนำไปแล้วครับแรกก็แรกครับโอ้
ลงสนามตัวจริงทุกนัด วันนี้ก็ออกสตาร์ทตัวจริงแล้วก็ทำประตูให้ทีมได้ครับ
ชานลงใจตามช่องมาสวยมากลูกนี้แล้วเรียบร้อยหรือเปล่านี่ยังเซฟได้จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งล็อกเข้ามาแล้วหนึ่งโอ้โหไม่ได้ประตูได้ไงเนี่ย โอ้โห ปาโลตาลาเล่นง่าย โยนยาวเข้าไปหน้าประตูก็เคลียร์ทิ้งได้หมดครับ อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ติดบล็อกแล้วบอลตกลงพื้นเก็บได้สวยมากแล้วลองซัดเร็วแล้วโอ้โห ตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โหลูกนี้เนี่ยนะครับเคลียร์บอลไม่ขาดครับ
จังหวะทุ่มมาจับบอลโอ้โหแล้วไม่มีใครเข้าประกบซ้ายยัดเสาแรกเลยครับโอ้โห
ผู้สินปานวีดหมดเวลาพอดีเลยครับ